ครับแถวนี้ก็งามครับต้นไม้ ต้นแค้นบ่ครับ โอ้แถวนี้งามกว่าหมู่ ทั้งเบิดมันจะมี11แถวหรือ12แถวเนี่ยผมจำบ่ได้ครับ ต้นไม้นี่นะตามที่เดินสายยางน้ำหยดแต่แรก สายยางน้ำหยดก็พังเบิดแล้วล่ะครับ ยางไว้อะไรแม่ล่ะ แผ่นของบ่ทันเนี่ย โอ้ปูนี่เต็มเลยยาง โอ้บรรยากาศสวยงามครับ ยาวเฟื่อยเลย เบิ่งแทงน้ำจังหน่อยไก่แก่บ่ได้ลักไปต้มบ่ ไก่แก่ไปในเขา นี่ครับลุงเพิ่นวางแผนว่าสิเฮ็ดหลังคาให้มันบ่ครับ เอาไม้มาตีไว้ซื่อครับบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่ครับ มีถังน้ำหมัก แท่งปูนครับ แท่งน้ำฝรั่งครับ เบิ่งต้นไม้เฮาดีว่าบ่ต้องไปเบิ่งทางอื่น มันสิยาวก่อนนี่แถวแรกครับ แถวที่สอง ก็งาม แถวที่สาม แถวที่สี่ครับ แถวที่ห้า แถวที่หกครับ แถวที่เจ็ดครับ แถวที่แปด แถวที่เก้า แถวที่10แถวที่11ครับ แถวที่12แถวที่13แถวที่14ต้นไม้นะครับเนาะ ต้นเทียนซุ่มปลูกไม้ครับ15แถวที่15ครับ16 16แถวนี้ครับ17ครับ17แถวนี้ครับมีต้นยางนานำ18 19 20 โอ้ มี 21 แถว ตัวใด จำผิด คันไปนับฟังแทงน้ำนำกัน เกือบ 25 แถวตอนนี้ ฟังแทงน้ำตรงนี้ครับ อันนี้เลาะป่ากุงครับ อันนี้ป่ากุงครับ สีหกๆ อยู่แล้วครับ ยุงคือหลายเลยพี่น้องยามมื้อเช้า ครับ โอเคครับผม มื้อใดว่างสิมาถ่ายใหม่ครับ บัดไปหาเฮ็ดงานก่อนเด้อ ซ่อมไฟเฮือนพ่อใหญ่อุดก่อนครับมื้อนี้ พ่อใหญ่อุดติดสารครับ <coughs> โอเคครับผม